สวัสดีค่ะ วันนี้ฝึกงานวันที่ สอง แล้วนะคะ วันนี้มีสิ่งที่ต้องทำสองอย่างก็คือไปฝึกงานนะคะแล้วก็ไปดูบ้านที่จะซื้อนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถามที่ถูกถามเยอะมากนะคะ ว่าทำไมคลิปของเราเนี่ยถึงดูเงียบเหงาไม่ค่อยมีคนเดินนะคะ แต่ทุกคนดูดีๆนะ มันมีคนเดิน แต่ว่าคนที่เนี่ยชอบใส่เสื้อสีดำมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น แล้วถ้าถามว่าอันนี้เป็นนอกเมืองใช่ไหมใช่ค่ะ คนนอกเมืองส่วนมากก็คือจะใช้รถยนต์นะคะ ก็จะไม่ค่อยมีคนเดินค่ะ เราถูกส่งมาฝึกงานนอกเมืองนะคะ ประมาณเกือบเกือบสามสิบ กิโลจากโคเปนเฮเกนนะคะ ก็เราก็ไม่ได้มีรถเนาะเราก็เดินเอานะคะ แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะ คือมันไม่น่ากลัวที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือไม่ใช่ป่านะ แต่ว่าเป็นรั้วบ้านของคนที่นี่ค่ะ รั้วคนที่นี่ส่วนมากก็คือจะเป็นต้นไม้เลยทุกคนจะเป็นรั้วต้นไม้นะคะ ก็มันไม่ใช่ป่าทุกคนแต่เราแค่แบบไม่กล้าที่จะส่องเข้าไปถ่ายในบ้านเขาโดยตรงเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ คนที่นี่ชอบความเป็นส่วนตัว